สวัสดีค่ะ นักศึกษาแพทย์นภัชญาเคหาเสถียรนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 ค่ะ ก็ขอขอบคุณสภาอาจารย์ศิริราชนะคะ ที่ มีรางวัล นักศึกษาแพทย์ตัวอย่างของสภาอาจารย์ ปีการศึกษา 2567 แล้วก็ได้รับเลือกหนูมารับรางวัลค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้คือความพยายามค่ะ หนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงพยายามในแบบของตัวเองค่ะ แล้วก็เราพยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุด หนูก็เชื่อว่าจะมีคนเห็นในความพยายามนั้น แล้วเอามาเป็นแบบอย่างได้ค่ะ ก็เห็นได้กับเพื่อนหลาย ๆ คนอาจารย์หรือว่าพี่ๆค่ะ ก็พยายามดูแลคนไข้ให้ดี ใส่ใจฟังคุยกับคนไข้ค่ะ ความพยายามเหล่านี้ค่ะ ก็คือทำให้เราเห็นแล้วก็นำมาเป็นแบบอย่างได้สำหรับหนูเองอ่ะหนูก็พยายามในหลาย ๆ อย่างค่ะ ทั้งเรื่องการเรียน การทำกิจกรรม การดูแลตัวเอง การพยายามแบ่งเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ คิดว่าความพยายามเนี้ยค่ะทำให้เกิดมาเป็นผลลัพธ์ แล้วก็คนน่าจะเห็นมาเป็นแบบอย่างได้ ค่ะก็ของหนูนะคะ เคยมีน้องปี 5 มาปรึกษาตอนเป็น extern ค่ะว่าน้องรู้สึกไม่มั่นใจเลยว่าตัวเองจะเป็น extern ได้ไหมค่ะ รู้สึกว่าextern ต้องรับผิดชอบหลายอย่างเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าไม่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึก จริงๆก็ประทับใจที่เหมือนน้องไว้ใจที่จะมาปรึกษาเรานะคะ แล้วก็เหมือนบอกน้องไปค่ะว่าจริงๆแล้วเราก็เคยรู้สึกเหมือนกับน้องเลยค่ะว่าหนูมันเป็นเรื่องปกติที่ในตอนที่เราเป็นปี 5 เราจะไม่มั่นใจ แล้วเราก็จะแบบเหมือนมองพี่เป็นแบบอย่างแล้วพยายามทำให้ได้อย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ได้ให้ความมั่นใจกับน้องไปค่ะว่าการที่น้องเขาเนี่ยมีความตั้งใจ มีความใส่ใจดูแลคนไข้ขยันเรียนใฝ่รู้อย่างเงี้ยค่ะ คือน้องต้องเป็น extern ที่ดีได้แน่นอนค่ะ ก็ตอนนั้นรู้สึกดีใจที่น้องมาถามเรา แล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะเป็นความรู้สึกของหลาย ๆ คนค่ะ ที่มีความไม่มั่นใจ แล้วก็อยากให้คนที่เป็นรุ่นพี่อะค่ะ ได้ให้ความมั่นใจกับรุ่นน้อง แล้วก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าการที่เรามีคุณค่าในใจหรือว่า value อะค่ะ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราผ่านความท้าทายในชีวิตไปได้ อย่างสำหรับหนูเองหนูคิดว่าการอยู่เพื่อครอบครัวแล้วก็การทำเพื่อคนอื่นนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุข เวลาเราเจอความท้าทายในชีวิตอะค่ะ เราก็จะนึกถึงอ้อมกอดของครอบครัว นึกถึงรอยยิ้มของคนไข้ นึกถึงเวลาที่คนไข้ขอบคุณเราอะค่ะ เวลาที่ เราเจอกับเรื่องยากๆเนี่ย บางทีเราก็มานึกว่าวันนี้เราได้ช่วยคนแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปต่อได้ในวันนั้น ค่ะก็สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าการที่เราสามารถร่วมแรงร่วมใจกันทำประโยชน์เพื่อสังคมได้ค่ะ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลย จากประสบการณ์ของหนูอะค่ะ ที่ได้เป็นรองประธานในงานมหิดลปี 2566 อะค่ะ ก็ได้เห็นจริงๆว่าการที่คนหลายล้านคนกำลังส่งแรงใจมาช่วยทีมแพทย์ ทีมพยาบาล ทีมเจ้าหน้าที่ของศิริราช หรือว่าส่งแรงใจมาเพื่อช่วยเหลือกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ทำให้เห็นได้ว่าเป็นความสุขจากการให้จริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับอาชีพแพทย์เนี่ยหนูก็มองว่าเป็นอาชีพที่ทำงานด้วยการให้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ ก็ ต่อจากนี้ค่ะ ก็คิดว่าจะตั้งใจทำงานนี้ให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็เป็นแพทย์ที่ดีค่ะ